โว้วจริงแท้
ทำอะไรอยู่
นั่งรอแกนั่นแหละ ทำไมวันนี้มาช้าจัง
พอดีไปช่วยงานเพื่อนอยู่อะขอโทษนะ
อืม หิวแล้วอ่ะ
จะกินอะไรดีอ่ะเดี๋ยวไปซื้อมาให้
งั้นเกาเหลา
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
อืม ขอบคุณ
เองนะเราจะรักแกไปนานๆ
ไม่ต้องมาพูดเลย ช่วงนี้แกชอบทำตัวแปลกๆอ่ะ
ก็ไม่ว่างอ่ะเอางี้ตามมานะ เราขอสัญญาต่อต้นไม้ต้นนี้เลยว่าจะรักแกตลอดไป
พูดแล้วทำให้ได้ด้วยนะ ไม่งั้นแกระวังเจอดีแน่
ทำได้อยู่แล้วคอยดู แกจะงี่เง่าใส่ทำไมอ่ะ
งี่เง่าเหรอ แกไม่ใช่เหรอที่ทำตัวแบบนี้อ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าทำงานอ่ะนั่นก็เพื่อนอ่ะ
เออ ตามสบายเลย
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วฮะว่าอย่ากลับบ้านดึกอะ
อะไรอีกแม่
แกอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยได้ไหม ถ้าการเรียนแกมันจะตกขนาดนี้อะ แกรู้ไหมว่าฉันส่งแกเรียนน่ะเหนื่อยแค่ไหน พ่อแกมันก็หนีไปมีเมียน้อย
แม่อย่าเอาเรื่องนี้มาอ้างอีกได้ปะ เอิญบอกแล้วไงเอิญไปติวอ่ะ
ติวบ้าอะไรฮะกลับดึกขนาดนี้อะ ถ้าแกติวแล้วการเรียนแกเป็นแบบนี้นะ แกไม่ต้องติวหรอก
แม่จะไปเข้าใจอะไรเอิญวันวันๆแม่เคยอยู่บ้านกับเอิญบ้างไหม แม่ก็ไปหาคนนั้นของแม่ตลอดอ่ะ
แกก็พูดกับฉันแบบนี้นะ ถ้าแกไม่เห็นฉันเป็นแม่อะแกออกจากบ้านไปเลย
แม่ก็เป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะ เออ เอิญไปแน่
โอ๊ย ทำไมยังไม่หายปวดหัวอีกเนี่ย
เอิญมากินข้าวได้แล้วลูก กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย แกจะนอนอะไรนักหนาฮะ ยายเอิญ เงอแต่แกเหอะ นี่เอิญตื่นมากินข้าวได้แล้ว จะนอนอะไรนักหนา เอิญ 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 เอ๊ะนี่อะไรอ่ะ นี่เอิญนี่แกอย่ามาแกล้งฉันนะตื่นสิ เอิญ เอิญ เอิญแม่ขอโทษที่แม่พูดแบบนั้นกับลูก
เรื่องเอิญมันก็นานมาแล้วนะ มึงลืมได้ยัง
ลืมได้แล้วดิวะ จะเสียใจทำไมนานจัง
เออเออห้องเราอ่ะมีเด็กใหม่เข้ามาด้วยนะเว้ยโคตรสวยอ่ะ
เฮ้ยจริงเปล่า ไอเซนมึงต้องหาคนดามใจเปล่า
ไม่สนใจอีกแล้วเว้ย อยากอยู่เป็นโสดดีกว่าไม่อยากเสียใจอีกแล้วว่ะ
กูจะรอดูเลยคนแบบมึงอ่ะ
เอ้ยสวยจริงว่ะแบบนี้กูไม่อยากโสดต่อไปแล้วว่ะ
กูว่านะคนแบบมึงเนี่ย
เฮ้ยอย่ากล่าวหาว่ามั่วกูอ่ะจริงใจสุดละ แกเราขอนั่งได้ปะตอนนี้ที่อื่นมันเต็ม
เต็มที่ไหนมีกันแค่สองคนบ้าปะเนี่ย
เราไม่กล้าขออ่ะปกติไม่เคยพูดกับผู้หญิง
แล้วต้องการอะไรอ่ะ
แค่เพื่อนอ่ะ
บางทีก็เพื่อนกันปะ
มันไม่เป็นก็ได้
ประสาทนั่งไปคนเดียวเลย
เป็นแฟนกันได้ยังอ่ะไปจีบมานานแล้วนะ
คำพูดเจ้าชู้สุด แต่เป็นก็ได้ เฮ้ย ทำไมแกชอบไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นคนนี้วะ
แค่เพื่อนน่ะอย่าคิดมากเลยปะเอางี้ตามเรามา
จะทำอะไรอ่ะ
เราขอสัญญาต่อต้นไม้ต้นนี้ว่าจะรักแกตลอด
เคยทำกับใครไว้เนี่ย
เปล่าไม่เคย
ห้ามผิดสัญญานะ เมื่อไหร่เซนจะมาวะเนี่ย
ก็มาแล้วนี่ไง
เฮีย อีกแล้วเหรอวะ เราขอถามอะไรพวกแกหน่อยดิ มีอะไรสงสัยปะ เซนเคยมีแฟนมาก่อนหน้านี้ไหมอ่ะ
ทำไมอยู่ๆมาถามอ่ะ รู้อะไรมาปะ
อืมก็ไม่ได้รู้อะไร แต่เราแค่เอะใจอะไรนิดหน่อยอ่ะ สรุปมีปะ ก็มี ก็อยู่ห้องเดียวกันกับเรานี่แหละ แต่ตอนนี้ เงียบเงียบทำไมอ่ะ เราเราฟังอยู่
คือแฟนมันเสียแล้วอ่ะ ไม่รู้เพราะอะไร แม่มันไม่ยอมบอกใครเลยเว้ย บอกแค่ว่าอุบัติเหตุ
อ๋อ ใช่คนที่ผมยาวๆ สูงประมาณร้อยหกสิบ แล้วก็ชอบใส่เสื้อหนาวปะ เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ เป๊ะเลยอ่ะ มีใครเล่าให้ฟังปะเนี่ย เปล่า เราเดา ก็เห็นคนแนวนั้นบ่อยไง
เราเริ่มกลัวแกละ
เรากลัวอะไรเราเราจริงๆช่างเถอะ ไม่มีอะไรก็ดีแล้วไปเรียนกันเถอะ
ก็ได้ก็ได้
เปิดฟังเพลงรักที่เคยหวานที่เรา ต่างเคยซึ้งในวันวานเปิดมันให้ดังปิดบังเสียงของน้ำตาเมื่อวันและเวลาไม่อาจย้อนคืน หากวันไหนตอนนี้
สุดท้ายต้องจากกัน ฉันเองก็เข้าใจ น้ำตาที่ไหล ก็เพราะยังคงรักเธอ
จะมีสักวิธีไหม ให้ฉันลืมเรื่องราวร้าย
แกจะย้ายโรงเรียนจริงๆเหรอ
ก็คงย้ายแหละทนไม่ไหวอ่ะทั้งเรื่องแฟนเก่าทั้งวิญญาณคือจะประสาทอ่ะ แต่ก็ดีแล้วแหละที่แกเลิกกับไอ้เซนอ่ะ
โหมันอะนะทำตัวแบบนี้ตั้งแต่คบกับเอิญละ
เฮ้ยพอพูดถึงเรื่องเอิญเราก็ขนลุกอ่ะรีบกลับบ้านดีกว่าไปก่อนนะพวกแก
บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน